ใครคนนั้นที่คุณกำลังรอคอยแล้วก็กำลังนึกถึงอยู่ เขาอยากจะบอกอะไร หมอจะบรรยายความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ นี่เป็นไพ่ keyword ไพ่หกไม้ หมอจะบรรยายด้วยไพ่สามใบนะคะ เขาอยากจะบอกอะไร อืม สามไม้แล้วก็ราชาไม้ ใบต่อมาสิ ปิดจบด้วยไพ่ The Lover แน่นอนนะคะ ตามที่บอกเลยว่าจะบรรยายความรู้สึกของเขาให้คุณรับรู้ในสามใบ คนเก่าที่จบกันไป เขาอยากจะบอกอะไร เขาอยากจะบอกว่าเขายังไม่เคยลืมคุณ เขายังคิดถึงคุณ ไพ่ The Lover นะคะ ในพลังงานของคุณที่จบกันไปแล้วอ่ะ โอเคค่ะ ในตอนนี้เขาย้ายโฟกัสของเขาไปที่เด่นๆเลยจะเป็นเรื่องการงานนะคะ เพราะไพ่ราชาไม้เนี่ยจะเป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องของการงาน ความเติบโต ความก้าวหน้า ความสำเร็จนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง แล้วก็มีความโดดเด่นในสังคม สิ่งที่เขาโฟกัสที่สุดในชีวิตของเขาคือเป้าหมายในเรื่องของการงานนะคะ ในขณะเดียวกันน่ะ ณ ช่วงเวลานี้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาไปได้ดีในเรื่องงานแล้วล่ะ แต่สิ่งที่เขายังต้องการอยู่และยัง ยังขาดแคลนอยู่ ก็คือคนข้างกาย คนที่เข้าอกเข้าใจเขา คนที่พร้อมจะเคียงข้างไปกับเขานะคะ เขาเป็นคนที่รักอิสระค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ มีคนเข้ามาหาเขามากมายก็จริง แต่มันเหมือนกับว่าคนเหล่านั้นที่เข้ามาหาเขาอ่ะ เขายังไม่เจอใครที่เขารู้สึกว่ามันคลิกและมันลงตัวได้เท่ากับคุณ จะสังเกตได้จากไพ่ใบสรุปที่เป็นไพ่ The Lover นะคะ คุณสังเกตไหมคะว่าพลังงานของ The Lover เนี่ยจะมีคนกับนกนะ คนกับนกต่างสปีชีส์กัน แต่มารักกันได้ยังไง คุณเห็นไหมคะว่าถึงแม้ว่าตัวเขาอ่ะจะเป็นนก ตัวคุณจะเป็นคน แต่คุณอ่ะพยายามที่จะเอาปีกนกอ่ะมาประดับประดาบนร่างกาย หรือพูดตรงๆก็คือถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีความต่างกัน แต่คุณเป็นคนที่เข้าใจเขา พยายามเรียนรู้ในสิ่งที่เขาเป็น พยายามสนใจในสิ่งที่เขาชอบ พยายามทำตัวให้กลมกลืนกับเขา ไม่มีปีกก็เอาปีกนกปลอมๆมาใส่ซะเลย เขารู้สึกอย่างนั้นนะ ว่าคุณอ่ะคือคนที่เข้า เข้าใกล้กับความกลมกลืนกับเขามากที่สุด ไม่แน่นะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะบอกว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นอายุต่างก็ได้ เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมก็ได้นะ เพราะไพ่มันขึ้นความแตกต่าง แต่เป็นความแตกต่างที่ลงตัว นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอก เขารู้สึกว่าวันนี้ชีวิตเขาไปได้ดีทุกอย่าง แต่ขาดแค่คนที่ข้างกายที่รู้ใจ และเขาก็รู้สึกว่ายังไม่มีใครทำได้ใกล้เคียงคุณนะคะ คนคนนี้กำลังคิดในเรื่องของการย้อนกลับมา การเดินทางกลับมาของเขาอะมาพร้อมกับดอกไม้ มาพร้อมกับชัยชนะ มาพร้อมกับความสำเร็จ เขาสำเร็จในเรื่องงานแล้ว แต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาอยากมีใครที่เข้าใจเขานะคะ แล้วเขาก็เริ่มกลับมาคิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกว่าเขายังคิดถึงคุณ แล้วก็อยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ และเขาก็หวังว่าการกลับมาครั้งนี้คุณยังจะเป็นคนเดิมคนนั้น คนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสบายใจ แล้วก็เข้าอกเข้าใจเขาได้ดีที่สุด ไพ่ The Lover นะ เป็นไพ่คู่รัก เป็นไพ่เนื้อคู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความต่าง แต่เป็นความต่างที่ลงตัว นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอก อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายนะคะ แล้วก็แชร์รีโพสต์เป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ